ไปพูดคุยกับพี่สุเชษฐ์สุดแท้นะครับรองกรรมการผู้จัดการฝ่าย media marketing บริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะฮะพี่สุเชษฐ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสามท่านครับแก๊ง4
ครับสวัสดีครับ
โมงเย็น สงสัยจะมีนายกท่านใหม่ปะ
อืม
เขาคุยกันนะ ดัชนีถึงได้มายืน เรื่อยๆไล่ๆอยู่ตรงที่10 จุดเนี่ยนะฮะ1125 ทาง
ครับ
ASL มองจุดต้าน1125แล้วก็ขยับไปที่1135 นะครับตัวหุ้นให้ตัวบีกิมก็น่าจะเล่นได้แล้วนะบีกิมเนี่ยเพราะว่าบีกิมลงมาต่ำมาก10
อืมอืม
บาท ราคาตอนนี้อยู่ประมาณ11 บาทกว่าๆนะครับแนวต้านของตัวบีกิมเนี่ยวางตำแหน่งไว้ที่12 บาทนะครับถ้าขยับจาก12 บาทขึ้นไปได้เนี่ย โอกาสจะไปได้ถึง13 บาทซึ่งซ้ำไปเพราะฉะนั้นตัวบีกิมที่ระดับราคา11 บาทเนี่ยถูก นะถูกเลยล่ะใช้คำว่าถูกเลยอ่อนตัวลงไปไอ้ downside risk เนี่ยมันต่ำนะแต่ไอ้ตัว uptrend line เนี่ยมันเป็นแนวโน้มที่ค่อนข้างดีเพราะตัว ตัวของราคาน้ำมันมันเป็นลักษณะของการอ่อนตัว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาน้ำมันที่อ่อนตัวเนี่ยมันจะทำให้ต้นทุนของ Product ของพวกโรงกลั่นเนี่ยค่อนข้างจะถูก นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
กลุ่มของน้ำมันน่าจะได้รับผลพวงไม่ว่าจะเป็นในตัวของ ขอประทานโทษกลุ่มไฟฟ้าน่าจะได้รับผลพวงไม่ว่าจะเป็นตัวบีกิมตัว GPSC ตัวกราฟ ครับน่าสนใจลองตามดูนะครับอีกตัวหนึ่งนั้น ทาง SL ให้ตัว Synnex เป็นลักษณะของการ rebound นะครับราคาปิดไป 11 บาท 10 สตางค์ rebound ไปแนวต้าน ยาวๆเนี่ย 12 บาท 50นะ 12 บาท 50นะครับก็ไอ้ไกลๆหน่อยนะ 12 บาท 50ถ้าระยะใกล้ๆอ่ะ 11 บาท 50 สตางค์ ซึ่ง 11 บาท 50 สตางค์ถ้ามันขึ้นไป 11 บาท 50 สตางค์ได้ไม่ต้องกลัวแล้วฮะโอกาสได้เห็น 12 บาทถ้าได้เห็น 12 บาท 50เป็น อะไรสามเหลี่ยม ไม่ใช่เป็นยอดเขาภูเขาลูกที่3นะฮะไปทดสอบตรงที่ระดับ 12 บาท 50 ตรงนั้น ภาพโดยรวมทั้งหมดเนี่ยในตลาดต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นในเยอรมัน ในฝรั่งเศสในอิตาลีค่อนข้างอิตาลีแกว่งหน่อย112นะครับแต่เราตัวลงนั้นติดลบไป10 จุดนะครับแต่ก็ตลาดดูยังโอเคอยู่ฮะกลุ่มที่มีลักษณะ น่าเกลียดน่าชังเนี่ยก็คือตัวเดลต้ามีแต่คนเกลียดนะฮะราคาเลยไป109 บาทแล้วถ้าคนรักมากอาจจะไป120ได้นะครับเพราะนั้นแต่ก็ต้องระวังนะฮะระมัดระวังที่ระดับราคา110 บาทอยู่แล้วใครมีอยู่เนี่ยถือใครที่หรือแบ่งขายใครที่ไม่มีอยู่อย่าไปยุ่งกับเขาถ้าอยากยุ่งนู่นไปดูนู่นนะฮะ KCE กับฮานานะฮะเพราะว่าระดับราคาหุ้นนั้น KCE อยู่ที่ระดับ21 บาท 70 ตังค์กับตัวฮานาที่ระดับ21 บาท 60 ตังค์ ผมเพิ่งเห็นวันนี้นะที่ฮานาต่ำกว่า KCE ปกติในรอบ 1-2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตัว ฮานาสูงกว่า KCE มาวันนี้ KCE มีลักษณะที่สูงกว่าฮานาแสดงว่า คนที่ดูแลราคาหุ้นเนี่ยมั่นใจในตัว KCE แล้วล่ะนะฮะเพราะนั้นก็ลองดูฮะตัว KCE ขึ้นมาบาท50ตังค์ 7%เลย อ๋อฮานามีอีกตัวหนึ่งคือ
อืม
Calcom CCET หุ้นตัวนี้เนี่ยก็ขึ้น 7% เหมือนกันนะแต่หุ้นตัวนี้โหดหน่อยนะเวลาขึ้นไปเวลา7บาท7บาทกว่าแล้วจะถูกทุบลงมาก็ระมัดระวังหน่อย ตัวแบงค์อย่างที่กราบเรียนนะฮะในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับในสัปดาห์หน้าก็เป็นสัปดาห์ที่5 6 7จะเป็นวันที่10วันที่ต้องเป็นอีก2สัปดาห์กลุ่มอุตสาหกรรมแบงค์จะเป็นเรื่องการออกผลการงานนะ เห็นข้อน่าสังเกตอย่างหนึ่งก็คือ ในตัวของกสิกรในตัวของไทยพาณิชย์ มีอะไรแปลกๆที่สามารถยืนได้เลยนะสามารถยืนได้แล้วก็บางช่วงบางเวลาอย่างเมื่อเช้านี้เนี่ยตัวไทยพาณิชย์เนี่ยก็อยู่เหนือตัว
อืม
K-Bank ได้
ครับ
นะมันเหมือนกับมีพลังสักอย่างหนึ่งในแง่ของตัวไทยพาณิชย์กับ K-Bank นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยอย่าลืมทิ้ง ตัว KTB นะครับ21บาท80 สตางค์ในเที่ยวทั่วไทยคนละครึ่งผ่านตัวแอปของไทยก็จะทำให้กรุงไทยได้รับรายได้ขึ้นมากรุงไทยนั้นคงไม่ต้องบอกเป้าหมายนะ24บาท50 ตังค์23บาท50ถึง24บาทคงเป็นเป้าหมาย ขณะนี้เนี่ยถ้าเกิดท่องเที่ยวได้ AOT มามิ้นมา ก็อย่าลืมตัวหุ้นอีก2ตัวในกูตัว C C แรกนั้นเป็น C ของตัว CPO นะ CPO นั้นน่าจะมีการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นจากระดับ44บาท75ตังค์เป็น46บาทเป็นเป้าหมาย50บาทนะในขณะที่ตัวหนึ่งเนี่ยตัว C เหมือนกันแต่ผมมองตัวของเป็นตัว CPF นะระดับราคา CPF ต่ำครับ23 21บาท60สตางค์หลุดมาจาก22บาทเนี่ยเล่น rebound สักประมาณ23บาทยังโอเคส่วน CPAXT เนี่ยนะครับมันก็เป็นสายสัญญาณดีอยู่เหมือนกันแต่ ถ้า lead ของกลุ่มนี้เนี่ยถ้าจะให้เนี่ยผมเอา CPF กับ CPO ถ้าดูจะโดดเด่นมากกว่านะครับเพราะนั้นถ้าณตอนนี้เนี่ย มีหุ้นที่ยังไม่ค่อยขยับมากนักก็คือตัวของหุ้นเดี๋ยวก่อนรอบนี้ที่ขยับเป็นกลุ่มของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เป็นกลุ่มของแบงก์
อืม
นะเป็นกลุ่มของการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวประกอบด้วย AOT ประกอบด้วยตัวมิน เซนเทลเนี่ยไปดูตัว CPN ด้วยนะฮะ CPN เนี่ยเห็นราคาหุ้นผมจับราคาหุ้นเขาเริ่มขยับแล้ว
ครับ
นะแต่ CRC ยังไม่ขยับนะ CRC วันนี้เนี่ยมาบวกมา50ตังค์เพิ่งเริ่มวันนี้เองนะฮะเนี่ยตัว
อืม
C ทั้งหมดนะฮะเพราะนั้นถ้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะมากลุ่มของการใช้จ่ายละนะฮะการใช้จ่ายก็เป็นตัว ในแง่ของ ในแง่ของตัวตลาด ผมยังกิ่งเกงในเรื่องของปริมาณการซื้อขายเมื่อวานนี้ผมเห็นภาพของตัวกองทุนรวมภาพกองทุนรวมภาพของต่างชาติภาค prop trade ภาครายย่อย นะฮะยังเป็นลักษณะกองทุนรวมเจ้าเดียวที่บวก ถ้าวันนี้ปริมาณการซื้อขายขึ้นมาระดับที่ค่อนข้างพอสมควรเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าตัวตลาดเนี่ยถ้ามีปริมาณการซื้อขายกลับเข้ามาแล้วก็สามารถที่จะยืนได้ดำรงตำแหน่งในทิศทางที่ค่อนข้างดีได้เนี่ยมันจะเกิดความเชื่อมั่นมากขึ้นจากข่าวภายใน ของบ้านเรานะฮะว่านู่นนี่นั่นก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่คิดกันไปนะปริมาณการซื้อขายขณะนี้ 30,000 ล้านอีกสักประมาณ20นาที10นาทีเนี่ย หมื่นล้านก็แค่นั้นเองก็ได้ 40,000 แต่ก็ยังดีนะยังดีนะครับก็ถือว่า1124ก็เป็นเป้าหมายบวกมา ระดับนี้ มั่นคงในระดับหนึ่งครับ จำเป็นต้องกลัวอะไรไหมผมว่าน่าจะซื้อตัว Advance ตัว True ตัว BDMS ที่ยังไม่ขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ตัว CPF ที่ยังไม่ขึ้นหุ้นที่ขึ้นแล้วก็ปล่อยๆเข้าไป
อืมอืมอืม
นะ แต่ยังไงก็ตามใน2สัปดาห์นี้ลีดที่สำคัญก็คงหนีไม่พ้น การคุยต่างประเทศอุตสาหกรรม ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับแบงค์ นะครับแล้วก็ท่องเที่ยวแล้วก็มา พวกพาณิชย์ฮะผมคิดว่าเป็นลีดที่ไปการขับเคลื่อนในแง่ของ เกี่ยวข้องกับการเมืองก็คงยังคงดำเนินอยู่แต่ความเข้มข้น มันลดน้อยไปนะกระแสต่างๆในการเมืองมันก็เริ่มแผ่วไปไม่ว่าจะไปอะไรก็ตามมันก็หมดเวลาไปแล้วนะไม่ไอ้คำว่าหมดเวลาหมายถึงว่าไม่ได้มีนัยยะสำคัญสำหรับตัวตลาดละนะฮะตัวตลาดก็เริ่มจับหาในแง่ของผลการงานแล้วฮะจับหาในแง่ของอุตสาหกรรมต่างๆแล้วว่ากลุ่มอุตสาหกรรมไหนดีไม่ดียังไงฝากอีกเรื่องหนึ่งกลุ่มของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ มันดีก็ตามเนี่ยแต่ระมัดระวังหน่อยแล้วกันเวลาลักษณะของการแกว่งตัวตัวของฮานาตัวของ KCE เนี่ยระดับราคาพอขึ้นไปถึงระดับราคาใกล้ๆ23บาทถึง25บาทเนี่ยเริ่มมีแรงขายเกือบทุกรอบเลยนะระมัดระวังหน่อยส่วนราคาน้ำมัน ขณะนี้ราคาน้ำมันในตัวของเบนซ์เองในตัวของ WTI เองเนี่ยเป็นลักษณะการอ่อนตัวนะครับเพราะนั้นตัวพี่เทพนะยังอาจจะพี่เทพปตท.ไทยออยล์อาจจะไม่ได้รับผลพวงค่อนข้างที่จะทำให้ตัวของเขาในการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นได้ มีอุตสาหกรรมในแง่ของการอีกอันหนึ่งก็คือชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ไม่ใช่ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ขอประทานโทษผมก็ติดเรื่องนี้อยู่เรื่อยเลย
ครับ
เรื่อง leasing นะพวก
อืม
leasing ทั้งหมดเนี่ยมันยังมีเรื่องคือข่าวของเนต้ารถ EV เนี่ยมันแรงนะครับแรงมาค่อนข้างเยอะมันก็เลยทำให้คนวิตกกังวลผมว่า leasing ต่างๆก็เริ่มคือเขาคงวิตกกังวลมานานแล้วมันก็เลยทำให้ ตัวของ leasing เนี่ยจะไม่ได้รับผลพวงค่อนข้างมากแม้ว่าตัวสวัสด์จะลงมาต่ำก็ตามนะแต่ก็ ยังไม่น่า จะเข้าในกลุ่มนี้ฮะนะฮะไปเล่นกลุ่มแบงก์จะดีกว่านะเล่นกลุ่มแบงก์ยังไม่ต้องเข้ากลุ่ม leasing กับกลุ่มของประกัน เอาแบงก์เป็น lead ไปก่อนพอแบงก์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเล่นในกลุ่มของไฟฟ้าไปเล่นในกลุ่มของปูนใหญ่นะไปเล่นในกลุ่มของ
ครับ
ICT นะครับแล้วก็หมวดอาหารกับหมวดพาณิชย์แล้วท่องเที่ยวเอาแค่นั้นก็พอแล้วฮะในหมวดบ้านพร้อมที่ดินในหมวดนิคมอุตสาหกรรม
อืม
ในหมวดของตัวเกี่ยวข้องกับยานยนต์นะยังไม่สมควรที่จะเข้าเสียได้ตังค์ฮะเอาเงินไปแล้วก็ตังค์มันก็ ทิ้งเปล่านะครับหรือถ้าอยากเก็งกำไรในหมวดของพาณิชย์ก็มีหลายๆตัวที่ขยับกันฮะก็ลองฝากดูแล้วกันนะครับ
ครับ อืม
ตอนนี้ 10:20 น.แล้วมีคำถามครับให้
ครับ
5คำถาม
ครับ พี่สุเชษฐ์มองภาพตลาดดูแล้วก็ยังขึ้นต่อไหมหรือว่ามันจะเริ่มตันๆละ
ดูบรรยากาศของตลาดแล้วเนี่ย ผมมองว่าจริงๆแล้วปัจจัยหลายปัจจัยที่มากระทบเนี่ยมันน่าจะเป็นปัจจัยลบไปละ นะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยปัจจัยลบมันไม่ได้เกิดมันกลับกลายเป็นปัจจัยที่ยืนทรงตัวได้แล้วก็ดูปริมาณแม้ว่าปริมาณการซื้อขายยังไม่ถึงระดับ
อืม
40,000-50,000 ล้านนะฮะ
ครับ
ถ้าเป็น 40,000-50,000 ล้านแล้วเนี่ยโอ้โหผมสั่งลุยเต็มที่เลยแต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเนี่ยมันยังเกิดความไม่มั่นใจแต่ความไม่มั่นใจเนี่ยมันมีอาการอย่างหนึ่งฮะช่วงบ่ายต่อจากนี้ไปเนี่ยมันมีลักษณะอย่างหนึ่งคือซึมขึ้นซึมขึ้นซึมขึ้นเอาหุ้นใหญ่ไล่ขึ้นเป็นแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรมไปนะฮะ
อืม
เรามักจะเห็นภาพอันหนึ่งที่ผมเห็นภาพที่ชัดเจนอย่างหนึ่งคือเดลต้าเนี่ยระดับราคาเนี่ยคนเกลียดเดลต้าเยอะแยะไป
ครับ
กองทุนต่างๆนี่ก็เกลียดนะทุกคนเกลียดเดลต้าหมดแต่ยอมให้เดลต้าสามารถลากกระตากไปได้
อืมอืม
จะไปบอกเขาทำเขามีอะไรนะราคาหุ้นเขาทำให้ตลาดขึ้นไปพูดไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าคุณไปทำอะไรกับเขาไว้ละคราวนี้แต่เดลต้ามันสามารถมาได้เพราะฉะนั้นเดลต้ามาได้เนี่ยมันมาด้วย ผลการดำเนินงาน ในอีกอันหนึ่งก็คือผมเห็นกลุ่มแบงก์มายืนแม้ว่าจะไม่ขึ้นก็ตามเนี่ยสามารถยืนได้ในระดับหนึ่งนะครับผมว่าโอเคละเพราะฉะนั้นโดยภาพโดยรวมผมก็คิดว่า
ครับ
ความไม่สบายใจสำหรับกลุ่มสถาบันต่างๆเนี่ย มันเริ่มคลี่คลายไป
อืม
ผมให้เครดิตกับตัว งานนี้ผมให้เครดิตกับตัวของ ตัวกองทุน นะเพราะว่าถ้าเกิดกองทุนเกิดความไม่แน่ใจเนี่ยนะให้ที่ให้เครดิตคือถ้ากองทุนไม่มั่นใจในกองทุนเขาทุบทิ้งหมดแล้วล่ะไอ้หุ้นแบงค์ที่ขึ้นมาหุ้นไอ้ชิ้นส่วนที่ขึ้นมานะครับหรือหุ้น ICT ที่ขึ้นมาเนี่ยแอดวานซ์ที่280เนี่ยเหมือนกับไม่อยากให้ไปอ่ะแต่ก็ไม่เอาลงเอาลงไม่ได้278
ครับ
279ไม่ว่าจะมีรายใหญ่รายย่อยอะไรก็แล้วแต่แต่ข้าก็จะลงเอาลงได้อยู่แล้วส่วนในกลุ่มของอะไรฮะในกลุ่มน้ำมันมันก็เป็นเรื่องของน้ำมันไปเพราะนั้นภาพใหญ่ทั้งหมดเนี่ย หุ้นที่เราดูหน้าจออยู่ขณะนี้ประมาณ 30-40 ตัวเนี่ยมันเป็นหุ้นที่มีลักษณะสวิงขึ้นเบาๆ
อืมอืมอืม
แต่ไม่ได้ขึ้นแบบแรงยังบางกลุ่มอุตสาหกรรมยังไม่ใช่ก็ขึ้นมายืนกลุ่มอุตสาหกรรมใช่ก็ขึ้นอย่างต่อเนื่องแค่นั้นเองเพราะนั้นให้เครดิตกับตลาดว่า
ครับ
ความวิตกกังวลหายไปแล้วฮะ หมดละครับผมนะคำตอบแรกฮะ
อื มโอเค
โอเค
มีคำถามไหมฮะไม่มีผมไปแล้วนะ
ครับ
ครับ
โอเคครับอย่างนั้นลาละนะครับจะ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ได้ไปคุยกับลูกค้าผมบ้างละ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โชคดีครับถือต่อไปครับสวัสดีครับ
ครับ